นี่ผม เอาลงมาแล้วครับ มาครับ หวานครับ สวยๆนะครับ ตัวอ่อนเต็มๆนะครับ บันเริ่มเทิมเลยครับ รังประมาณสักเมตร20ได้ครับเมตร20เมตร30นะครับยังไม่เต็มดีครับเนี่ย ยังขยายมานี่ต่อนะครับแต่ตัวอ่อนนี่เต็มนะครับยังไม่ถอดสักตัวเลยครับ นี่ครับน้ำ นี่ผมว่าดูจากสายตานี้จะมีสัก6 โลได้ครับก้อนใหญ่มากครับ
7-8 โลนะ
นี่ครับ
นี่
ไม่ต่ำกว่า6แน่นอนครับ ก้อนเบิ่มเลยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจะตัดให้แล้วครับ ร้อนครับเดี๋ยวไปรังอื่นต่อครับวันนี้ โอเคผม เดี๋ยวตัดให้ดูแบบจะๆเลยครับ อยู่แบบก้อน มาจริงครับ สวยๆนะครับ ที่การตัดพึ่งครับ มีเคบา USMC นะครับ Made in USA ครับผมนี่โม้หน่อย
จะได้พี่นี่สวยจัด
สวยจริงครับไม่อยากตัดปาดแล้วอยากเก็บไว้อย่างเงี้ยครับ แต่ไม่ได้ไม่มีที่ไว้นะครับนี่ครับ นี่คือตัดนี่คือแยกรังออกจากพวกน้ำแล้วก็เกสรครับ เอาเกสรออกก่อนนะครับ น้ำไม่ต้องเสียดายครับถ้ามีเกสรติดนั้นตัดทิ้งเลยครับ เกสรปนเสียแน่นอนครับ เยอะซะด้วยครับนี่ เสียดายหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรครับ ดีกว่าเสียนะ
ไปนะเก็บไปดีกว่านะ
เก็บไปแล้ว ครับ
เอาสิอ่ะผมก็เลยพี่
นี่ครับ มีขี้ทิ้งเลยครับ อันนี้จะใส่น้ำแล้วนะครับ น้ำก้อนใหญ่มากครับผม นี่ครับ โอ้ดูถุงครับ ถุงแทบใส่ไม่พอเลยครับ หกแล้วครับ ช่ำๆเลยนะครับนี่ โอ้โหขาดแล้วครับ โอ้โหนี่ครับ
โอ้7 โลถึงไหมพี่
โอ้โห น้ำล้วนๆเลยครับนี่ โอ้ผมว่าน่าจะมี6ครับ6บวกครับไม่ต่ำกว่า6กันพนัส โอ้โหสวยๆครับ นี่ผมขอกินนะครับ เกสรสับปะรดเลยนะ กลิ่นเหมือนแยมสับปะรดเลยครับ ของแท้ครับผม มัดถุงกันนะ ฉ่ำๆหวานเจี๊ยบครับ หวานเข็ดฟันเลยครับ นี่ผมจะเลาะนี่ครับตัวอ่อนก็เลาะครับ เลาะชายบางๆนี่ออกครับที่เรียกว่าเชิงกระดาษนะครับ ตรงไหนมีตัวอ่อนออกไปนะ นี่ครับผม จะแบ่งครึ่งกันนะครับ เนี่ย แนะนำให้จับงี้นะครับ ถ้าเรากำนี้จะเละเลยนะ ก่อน ขาวๆเต็มๆสวยๆเลยครับ โอ้มีดร่วงครับไม่เป็นไรครับ ระวังมีดบาดมือด้วย เนี่ย ปาดนะกรีดนะ จับเงียบโยกครับ ปึ๊บนี่ครับ จะออกมาสวยๆอย่างนี้เลยครับ แต่แนะนำครับถ้าเกิดว่า น้องท่านใดมีฟิวเจอร์บอร์ดนะครับแล้วก็เป็นถุงกระสอบนะ เอาฟิวเจอร์บอร์ดมาคั่นครับจะสวยเลยครับจะไม่เละเลยครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆก็ใช้ถุงได้ครับเพราะเราต้องรีบไปไว้บ้านอยู่แล้วเนาะโอเคครับผมไว้เจอกันหลังหน้าครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดครับผม
ดูดิ